สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเหรียญ เอ่อกรุงเทพมานำเสนอครับ เป็นเหรียญพระแก้วมรกตนะครับ เหรียญนี้ออกที่วัดอนงคงคารามครับ กรุงเทพมหานคร นี่เป็นเหรียญพระแก้วมรกตนะครับ หรือเรียกกันว่าเหรียญพุทธมังคโลนะครับ สมเด็จ พุทธจารย์นมเป็นคนสร้างนะครับ เหรียญข้างหน้า เห็นไหมครับความคมชัด ระดับ Full เอช ดี ข้างหลังนะครับ เออเหรียญสึกไปหน่อยอ่ะ นี่ ดูการปั๊มนะครับการกระแทก นี่ เป็นแบบนี้ ใครมีนะครับ ยินดีรับเช่านะครับ เป็นเหรียญที่ไม่แพงและน่าใช้ น่าสะสมนะครับ สนใจ ทักผมมาได้นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ